ลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์ครับ วันนี้อยู่โครงการที่ 3 อยู่ที่ตำบลนาเลิกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี โครงการที่ 3 ในคลิป ก่อนๆนะครับ ที่ลุงตุ้มเคยเสนอไว้ก็คือเนี่ยแปลงนี้ที่ยังเหลือนะครับ เป็นแปลง ไร่ กว่าๆไร่ครึ่งนะฮะแปลงด้านขวามือแล้วก็ อีกแปลงหนึ่งคือด้านซ้ายมือนี้ก็คือแปลงนี้ ประมาณไร่กันหนึ่งงานนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ แต่วันนี้ไม่ได้ขายที่ครับ <laughs> วันนี้มาเพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อยให้ ทีมงานเขามาวางท่อประปา ซึ่ง เคยวางไว้แล้วล่ะ แต่ท่อมันหายมีการถมดินอะไรต่ออะไรแล้วหาย แปลงของคุณโกะที่ซื้อไปนั่นนะครับ ที่มองเห็นหลังคาอยู่นั่นนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้น้ำประปา เพราะว่า รออยู่ว่าเมื่อไหร่ จะเดินเข้าเขาบอกว่าให้หมดฝนจะเอาเข้าบอกลุงตุ้มบอกไม่ทันหรอก เดี๋ยวทำให้เลยดีกว่า เพราะว่าต้องเอาเข้าทุกแปลงเลย ทั้งหมด5แปลงที่อยู่นี้โครงการนี้ทั้งหมด5แปลงนะครับ จะเอาเข้าให้หมดเลยเอา ให้ รถขุดเข้ามาขุด แล้วก็เอาประปาเข้าแล้วก็ติดมิเตอร์ ติดมาตรวัดน้ำให้หมดเลยนะครับ ไหนๆก็ทำแล้ว เพราะว่าแปลงนี้เดี๋ยวยังไม่กี่วันก็ต้องโอนละ เวลาเขาเข้ามาก่อสร้างหรือมาอยู่อาศัยจะได้มีน้ำประปาใช้ ซึ่งน้ำประปาที่นี่เป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับ อยู่ไม่ไกล นี่นะครับ แท้งประปาอยู่เนี่ย นะครับ แต่ <laughs> บ้านไม่มีน้ำใช้ ก็เลยต้องทำให้เขานะทำให้เรียบร้อย มันเป็นการดูแลตามที่เรารับปากเขาไว้ก็คือ ทุกแปลงมีรั้วลวดหนาม มีไฟฟ้า มีทางสาธารณะ และมีน้ำประปาด้วย ก็เลยต้องมาดูแลความเรียบร้อยให้เขานิดนึง นี่นะครับ แปลงนี้ที่คุณโก้กับคุณขวัญแก เมื่อก่อนนี้ก็ทำงานอยู่ที่อมตะ ตอนนี้ลาออกมาละ มาซื้อไว้ พอดีเดี๋ยวเดินท่อประปาให้แกนะฮะเดี๋ยวจะเข้าตรงจุดนี้ สวัสดีครับก๊อฟครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ฮะเป็นลูกค้า แปลงนี้รายที่2ของแปลงนี้
ครับผม
อยู่แล้วมีความสุขไหมที่นี่
โอ้สุดยอดเลยครับผมเงียบสงบธรรมชาติมากเลยครับ
นะแล้วก็ ปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย
ครับผม
ชอบใช่ไหม
ชอบมากครับผมชอบอยู่กับธรรมชาติ
นี่เราออกจากงานกันละ
<laughs> ลาออกกันแล้วครับผม
ออกนานยัง
ออกได้2 ปีปี2 ปีครับผม
อยู่เมื่อก่อนนี้ทำอยู่ที่อมตะ
ทำอยู่อมตะทำแม่พิมพ์ยางรถยนต์บิดโตนนะครับ
อ๋ออยู่บิสโตน
ครับผมทำบิดโตน
เป็น
ทำพนักงานคุมเครื่องจักร ทั้งคู่
ก็นี่ก็ถือว่า ไม่ทำงานประจำแล้วเนาะ
ไม่ทำงานประจำครับค้าขายขายของไปออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ขายของออนไลน์
ก็คือเป็นสิ่งที่ดีนะว่าถ้าเกิดเราอายุเยอะกว่านี้แล้วเราออก มันต้นทุน
ออกทำไม่ร่างกายก็ทำไม่ไหวแล้วครับ
ใช่แล้วต้นทุนค่าใช้จ่ายเรามันสูงแล้วไงเราจะมาคิดมาทำธุรกิจมันก็ลำบากแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะแล้วก็แฟนก็ออกด้วยกัน
ออกด้วยกันครับผม
นะฮะดูว่าเขาปลูกกันไว้เยอะเลยนะฮะ
<laughs>
ถามว่าซื้อที่ของลุงตุ้มไปแล้วลุงตุ้มดูแลเป็นยังไงบ้าง
โอ้สุดยอดเลยครับผมน้ำไฟพร้อมมีพร้อมทุกอย่าง
นะ
ระบบน้ำสมบูรณ์แบบครับผม
อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะว่าแปลงนี้เราอยากจะดูแลให้เขาแต่เขาก็ไม่ให้เราดูแลเพราะว่าอะไรลูกน้องเราไปตัดต้นไม้ขาดหมด
<laughs> เหตุผลครับผม
ใช่ไหม เราทำพวกเราอ่ะทำกันด้วยใจแต่ลูกน้องก็ทำด้วยทำหน้าที่เนาะเขาก็ต้องการงานให้เสร็จ
ก็เลย ใช่ใช่ใช่ บางทีเราก็ต้องเข้าใจเขาอ่ะเขาคือหน้าที่เขาแต่เขายังไม่บางทีเขาไม่รู้จักต้นไม้ด้วยซ้ำ
ใช่นะที่ ใช่มันตัดขาด
แต่เขานึกว่าเป็นหญ้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เนี่ยคุณขวัญแกก็อยู่นั่นนะหาไม่เจอแล้วอยู่ในสวนนู่นนะ
วันนั้นก็ไปอยู่ต้นผักหวาน
เนี่ย
เขาก็ไปดูแลไอ้ผักหวานที่เขาเพิ่งลงนะครับต้นเล็กๆละ
ถึงเวลานี้ไม่เจอกันเลยใช่ไหมเนี่ยเข้า
คนละมุมอยู่คนละเข้ามุม
หนีเข้าสวนแปลงนี้ประมาณไร่หนึ่งนะฮะไร่หนึ่งต้นไม้คึ้มไปหมดละตรงนี้ก็ จะทำไว้สร้างบ้านใช่ไหม
ครับผมว่าจะสร้างบ้านน็อกสร้างหลังก็เล็กๆสร้างกระต๊อบเล็กๆครับผมใช่ใช่ครับผม
อย่าไปสร้างใหญ่นะขี้เกียจกวาดเดี๋ยวทะเลาะกับเมียอีกเกี่ยงกันกว่า
ทะเลาะกับเมียเดี๋ยวไปนอนคนละห้องเอาแค่ห้องเดียวพบให้ล็อกก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหน
ไม่หรอก ทะเลาะกับเมียเพราะอะไรเมียใช้เรากวาด
<laughs> เพราะว่ามันรกกันเนาะ
นะ ฮะอยู่ก็มีความสุขเดี๋ยววันนี้ต่อน้ำประปาให้
ครับผม
กันน่าอีกไม่นานก็น่าจะจบละ คิดว่า
ดีเลยครับผม พร้อมใช้งาน
เพราะว่าแท้งประปามันอยู่แค่นี้เองใกล้ๆเองเนาะ
อ๋อครับ
อยู่ใกล้ๆก็เดี๋ยววันนี้ทำให้จบเลย
ครับผม
น่าจะก่อนเที่ยงนี้แหละได้ใช้งานละ นะเดี๋ยวเราไปดูแปลงอื่นๆกันต่อนะครับ แนวท่อประปาเดิมเราก็มีอยู่แล้ว แต่ ถมดินไปถมมาก็ หาไม่เจอ เพราะตอนนั้นบอกช่างกันแล้วล่ะว่าให้รีบทำแต่ก็ ไม่รู้ว่าเผลออะไร ไม่ได้ทำไว้ ก็เลยขุดนะครับหาแนวกันใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับก็เตรียมของกันละ สรุปว่าหาท่อเดิมได้
ไม่นานก็คงจะ
เดี๋ยวเราใช้ท่อบางส่วนที่เราเดินไว้ที่ยังไม่ได้ใช้งาน เดี๋ยวดัดแปลงเอา น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะใช้ได้ โอ้เจอจริงด้วย เราไม่รู้ใช่ไหมว่าท่อไหนอะทั้งหมด
ไหน
เราไม่รู้ใช่ไหมว่าท่อไหน รู้สิรู้สิ
นี่นะ จำแล้วจำ
รู้สิรู้สิ ตรงนี้ก็ต้องมีสองเส้นนี่ไงนี่ไง
นี่สองเส้น
นี่ไง นี่ไงเจอละเจอละ สรุปว่าหาท่อเดิมเจอ อันนี้ก็ช่างหมูก็ช่วยบัญชาการอยู่ทางนี้ หาท่อเก่าเจอไม่ใช่ท่อเก่านะครับเพิ่งวางไว้ไม่กี่เดือนเองแต่พอดีมันสับสน คนเก่าก็ทำไว้เรา มาตามรอยเขามันก็ลำบากเหมือนกันก็เลยเอากันสมัย พอดีเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว จบนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวต่อจำน้ำเข้าในแปลงเลยท่อเรายังเหลืออีกเยอะเลยครับ กลบละเริ่มกลบ เดี๋ยวเราไปซื้อของแล้วก็เอามาต่อก็จบละ วันนี้บ้านคุณโกะกับคุณขวัญก็ได้ใช้น้ำประปาละอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงนี้ได้ใช้แน่นอน เป็นโชคดีแล้วก็เราได้เจอท่อเก่า ซึ่งใช้ได้อยู่ ข้อต่อในรถเรามีไหม ข้อต่อตรงมีไหม
แรงใส่สามทางนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ดกขึ้นมาโผล่ไว้แล้วอุดไว้ เราจะมาต่อใช้งานแล้วก็ต่อได้อยู่
ไอ้วาล์วนิ้วครึ่งเรามีไหม วาล์วบอลวาล์วนิ้วครึ่งเรามีไหม
ก็ ต่อสามทางใส่นิ้วครึ่งแล้วก็มาหกหุนแล้วก็ขึ้น เจอเลย สี่หกหุนก็พอ
โอเคเอาตามนั้นนะ
ตัวนู้นต้องใส่วาล์วตัว
นี่เป็น ช่างประปาของ
ทางนิ้วครึ่ง
หมู่บ้านครับ คนที่ดูแลเรื่องงานประปาของหมู่บ้านมาช่วยเรา มันก็ง่ายขึ้นทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ช่างก็กำลังคุยกันอยู่ สรุปว่าต้องใช้ของอะไรเท่าไหร่ พี่แดงนี่ลูกน้องตามเพียบเลยนะเนี่ยกี่ตัวว่า2 4 5 8 ตัว โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยลูกน้อง บอดี้การ์ด ของช่างแดงช่างประจำหมู่บ้าน
หรือจะไปต่อตรงมุมนู้นก็ได้ ต่อมุมนู้นแต่ว่าทางดีกว่านี่ไกลไป ไอ้นี่มีมิเตอร์สองตัว
ก็ใส่ตัวแยกไง
แยกมาเนี่ย
นี่ไอ้ คอนตัวนี้ออกเลยเนี่ยคอนตัวนี้แล้วดึงกลับมาเลยดึงท่อมาเลย
ตามไปตามท่อเก็บมา เนี่ยตัวนี้ เราใส่ทำทางไปมิเตอร์ตัวนู้นมิเตอร์นี้ ลุงแดงก็จะเดินออกมาทางนี้นะเพราะมันเราก็ได้จดมิเตอร์ง่าย
ไม่เดี๋ยวติดไว้ข้างนอกไงให้ออกนอกหมดอ่ะ
ติดไว้ข้างนอกแล้วเดินท่อไป
เดี๋ยวรื้อท่อขึ้นมาเนาะ เรียบร้อยละน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะจบละต่อ มาตรวัดน้ำเรียบร้อย ตรงนี้ก็ บ้านนี้ก็เรียบร้อยนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ลุงตุ้มทำคลิป ออกมาให้ได้ดูกันครับ